เอโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับ วันนี้จะพามาลงนี่เลยนะครับ Dungeon Assassin's Creed นะทุกคนนะ ก็เหลือเวลาอีก ห้าวัน สิบ ชั่วโมงนะครับ ความยากระดับ Hell รอบนี้นะครับผมเราจะได้เป็นคัมภีร์แสงมืดนะครับอ่าเดี๋ยวผมลองลงให้ดูเนาะแล้วเดี๋ยวไปเปิดสกอร์กันนะครับ ทีมที่เราจะใช้นะครับ ก็ แวมไฟนะครับผมแล้วก็คาวเกิลแล้วกันนะ ช่วยลดเกจเกาะแตกนะครับผม นะประมาณนี้เนาะอีกตัวนึงก็อินุมืดนะครับอินุมืด เดี๋ยวผมเปิด rune ให้ดูนะ แต่ว่า rune เนี่ยนะครับ มันก็ อันนี้แล้วกันนะครับผมโอเค เป็น crit dam เนาะฟินิกน้ำทำไมผมถึงมีสองตัวนะ มันจะมีตัวหนึ่งที่เขาให้กดสนับสนุนมานะทุกคนนะจากดันนะครับ <laughs> เห็นไหมว่าฟินิกน้ำนะจากดันนะครับโอ้ stat ค่อนข้างสวยเลยนะครับ อันนี้คือฟินิกน้ำดีมากนะ ใครที่จะเล่นฟินิกน้ำนะ skill เต็มนะครับอ่าแบบนี้ก็ได้เนาะเนี่ยนะเป็น speed นะครับ crit damage แล้วก็ attack เนาะ ร้อยสอง attack พันหกเลือดหนึ่งหมื่นนะก็ถือว่าค่อนข้างสวยนะครับอ่ะผมเอาตัวนี้แล้วกัน อันนี้แวมผมนะ แล้วก็อินุมืดนะครับ แล้วก็คาวเกิลนะครับมาดูฟิน ฟินิกน้ำเหรอคนละเรื่องเลยทุกคนนะเออไป นะครับ มา เดี๋ยวเราไปลองลงกันนะทุกคนนะ เอาแสงมืดหนึ่งใบนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไป channel เก้าก่อนนะเก้าปีเราต้องอยู่แนวเก้านะครับ เผื่อว่าจะผ่าให้เราบ้างเนาะโอ้โหมาถึงก็โดนเลยครับทุกคน เอ้าผมไปกด auto เอาไม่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 เราต้องกดมือทุกคนนะ เราต้องกดมือนะจะได้อรรถรสนะครับ อะไรครับเนี่ยมีอีกี้ด้วยเหรอ อี <laughs> กี้ก็มานะครับว่านะครับมาบอสเป็นธาตุน้ำนะจริงๆก็เป็นลุงเถื่อนลมก็ได้นะครับ ถ้าเกิดใครจะเอาลงเนาะมาถึงก็เกาะแตกลดเกรดไปก่อนนะครับ แล้วก็หักดาบท่านี้ทุกคนนะฮะ ตบไปเลยครับปั๊บก็ให้นะฮะแล้วก็เล่นเกรดนะ ลดเกรดเข้าไปอีกครับ ตีท่าสองแรงๆเข้าไปทีหนึ่งครับผมลากเพื่อนครับ โอเค แล้วก็เล่นเกรดนะครับผม ลดเกรดเข้าไปอีกนะครับ ตีเข้าไป อันนี้เกิดใครที่ลงนะแล้วเจอฟินิกน้ำตามสนับสนุนนะครับ กดมาเลยก็ได้เนาะหรือถ้าไม่มีฟินิกน้ำก็เป็น damage ตัวอื่นก็ได้นะครับ เพราะเรามีทั้งอินุมืดนะมีทั้งฟินิกน้ำนะจบสบายๆนะอันนี้คือระดับ Hell นะทุกคนนะ เป็นไงครับผมโอ้โหเรียบร้อยนะครับ อ่าของรางวัลดีเลยทีเดียวนะครับผม เป็นอะไรครับ คัมภีร์แสงมืดหนึ่งม้วนนะครับอ่ะเดี๋ยวก็ไปเปิดกันคือถ้าเกิดว่าดันดันธรรมดาดันดัน normal เนี่ยจะเป็น mana ดัน hard จะเป็นคัมภีร์ส้มห้าใบแล้วก็ Hell จะเป็นแสงมืดนะครับ หนึ่งใบเนาะอันนี้เข้ากล่องเลยไหมน่าจะเข้าเลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปเปิดกันทุกคนนะครับผมมาว่าจะได้ห้าดาวหรือเปล่า จริงๆขอแค่เงือกแสงก็พอใจแล้วนะไปกด monster ใหม่เลยครับเผื่อได้เอโวมา up skill เนาะ ก็ collab ใกล้หมดแล้วทุกคนนะก็ใครที่ยังไม่ได้เติม hack ยังไม่ได้เติมอะไรก็จัดๆกันนะครับ แล้วก็ไม่ผ่านเลยก่อนหน้านี้ผมเปิดไปเกือบยี่สิบใบก็ไม่ผ่านเลยนะครับและก็ไม่ผ่านอีกเหมือนเดิมนะแสงมืดนะครับน่าจะเป็นสิบกว่าใบแล้วมั้งที่ไม่ผ่านนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะ ถือว่ามาแชร์แล้วกันเนาะแชร์ประสบการณ์เทคนิคดีๆนะฮะจริงๆเรียกว่าเทคนิคหรือเปล่ามาบอกแล้วกันนะว่าดัน Assassin's Creed นะเขามีแสงมืดหนึ่งใบนะก็อย่าลืมไปลงกันด้วยนะครับผมคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับ BLUECHANEL ด้วยวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ